พี่จักรคะเอ๋ว่าที่สงกรานต์เนี่ยนะคะ เราร้อนจนต้องสาดน้ำใส่กันเนี่ยนะคะนอกจากอากาศร้อนแล้วเนี่ยมีอยู่อีกเหตุผลหนึ่งค่ะ
ครับ
พี่จักรรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร
อืม โอ้โห ถามมาแบบนี้น้องเอ๋พี่ก็ต้องรู้สิ
อะไรอะ
ช่วง Modern News เนี่ยฮะ ช่วงนี้มันฮอตเหลือเกินร้อนแรงจริง ๆ ครับ
โอ้โหเอ๋ว่างั้นเดี๋ยวเราไปเพิ่มดีกรีความร้อนกันเลยดีกว่าค่ะ
จัดจัดไปช่วงนี้ Modern News ครับ
ช่วง Modern News มาอยู่กับข่าวสารร้อนๆ ประเด็นฮอตๆ ในรอบสัปดาห์กับ Modern News กันค่ะ มาเริ่มที่ข่าวแรกค่ะ Unique Sport Premium ที่สุดแห่งเอกลักษณ์นวัตกรรมของความหรูหราอารมณ์สปอร์ต กับประสบการณ์การขับขี่ที่แตกต่าง ครั้งแรกในประเทศไทย All New Hyundai Veloster และ Veloster Sport Turbo อีกระดับของนวัตกรรมที่ให้ความสุนทรีในการขับขี่ ควบคู่กับความหรูหราโฉบเฉี่ยวและทันสมัยค่ะ
Listen what I say, oh.
บริษัทฮุนไดมอเตอร์ไทยแลนด์จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์ฮุนไดอย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เตรียมเปิดตัว All New Hyundai Veloster สอง รุ่นอย่างเป็นทางการ All New Hyundai Veloster และ Veloster Sport Turbo คือทางเลือกที่ลงตัว เพื่อตอบสนองความต้องการที่ unique ของลูกค้าระดับพรีเมียม เพื่อขยายขอบเขตความนิยมในรถยนต์ฮุนไดในประเทศไทยให้แพร่หลายเพิ่มขึ้น Veloster ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะช่วยเพิ่มความหลากหลาย จนลูกค้าสามารถสัมผัสได้ ถือว่า Veloster ทั้งสองรุ่นจะต้องเป็นที่กล่าวขวัญถึงและเป็นที่จับตามองในกลุ่มรถยนต์ระดับสปอร์ตพรีเมียมที่เพียบพร้อมในด้านคุณภาพและความสวยงาม รวมไปถึงคุ้มค่าราคาอีกด้วยล่ะค่ะ
The more I see, the less I know, the more I like to let it go. Hey, I saw your face.
อย่ารอช้ามาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ปตท.ส่งผ่านความห่วงใยในสิ่งแวดล้อมไปยังผู้บริโภค ให้มาร่วมกันรักโลกกับแก้ว Amazon Bio Cup ย่อยสลายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รายแรกของประเทศไทยค่ะ
Delicate and wild.
คาเฟ่อเมซอนขอขอบคุณน้ำใจไมตรีของผู้บริโภค ด้วยสิ่งที่มีคุณค่าเท่าเทียมและสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมากที่สุด นั่นก็คือแก้ว Amazon Bio Cup ที่ย่อยสลายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมให้ทุกคนได้มีโอกาสร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วยกัน สาม สอง หนึ่ง โดยมีการใช้บรรจุภัณฑ์เครื่องดื่มถึงกว่า ห้าสิบสาม ล้านแก้วต่อปี ดังนั้นเพื่อช่วยลดปัญหาการจัดการขยะ จึงได้นำ Amazon Bio Cup แก้วย่อยสลายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มานำร่องใช้ในร้านคาเฟ่ Amazon ค่ะ โดยได้มีการปรับปรุงพัฒนามาเรื่อยๆ จนกระทั่งมีการใช้งานในร้านคาเฟ่ Amazon ที่ตั้งอยู่นอกสถานีบริการน้ำมันสำหรับ Amazon Bio Cup เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการใช้ความคิด และการใส่ใจเข้าไปในการคิดค้นพัฒนาสร้างคุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์ค่ะ หมดเวลาของช่วง Modern News แล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเอจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชม อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ ช่วงนี้เอขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
I saw your face, elegant and tired.